ห้าคำถามจริงหรือไม่กลับมาอีกแล้ว จริงหรือไม่มดสามารถอยู่ในเตาไมโครเวฟที่กำลังทำงานอยู่โดยที่ไม่ตาย คำตอบคือจริงเพราะมดมีขนาดเล็กกว่าคลื่นความยาวของไมโครเวฟมากอีกทั้งมดมันยังเคลื่อนที่ตลอดเวลาด้วย ร้อน จริงหรือไม่พอเวลาที่เราอุ่นอาหารในเตาไมโครเวฟเสร็จแล้วให้รีบเอาออกทันทีเพราะไม่อย่างนั้นจะมีรังสีตกค้างอยู่ คำตอบคือไม่จริง
เพราะคลื่นไมโครเวฟมันถ่ายทอดพลังงานให้ถึงอาหารเสร็จแล้วมันก็จะสลายหายไป ไม่ตกค้างอยู่ในอาหาร
จริงหรือไม่ในการแพทย์ใช้คลื่นไมโครเวฟในการรักษาคนไข้ คำตอบคือจริงแต่ว่าคลื่นไมโครเวฟในการแพทย์นั้นจะมีความถี่ต่ำกว่าคลื่นไมโครเวฟที่เราใช้อุ่นอาหารกันหมอเนี่ยเขาจะใช้ในการคลายกล้ามเนื้อครับโอ้ยปวดหลังขึ้นมาพอดีเลยแล้วใช้คลื่นไมโครเวฟช่วยแล้ว โอ้ย จริงหรือไม่ถ้าเราเอาส้อมเข้าเตาไมโครเวฟแล้วจะไม่เกิดความร้อนอะไรเลย คำตอบคือไม่จริงส้อมเป็นโลหะบางๆและทำให้เกิดความร้อนได้เร็วมาก และทำให้บ้านไฟไหม้ได้ด้วยนะ ว้า
จริงหรือไม่แสงที่เราเห็นในเตาไมโครเวฟนั้นเป็นรังสีที่เป็นอันตรายต่อตาของเรา
คำตอบคือไม่จริง ไฟในเตาไมโครเวฟนั้นเป็นแค่หลอดไฟที่ทำให้มองเห็นอาหารในเตาไมโครเวฟ
ถ้าเตาไม่ชำรุดหรือผุพังไปแล้วคลื่นไมโครเวฟก็จะไม่สามารถทะลุออกมาได้อย่างแน่นอนแต่ทางที่ดีนะครับเราไม่ควรจ้องมองใกล้ๆเพราะเราไม่รู้ว่าเตาไมโครเวฟของเรานั้นชำรุดหรือเปล่า
จบไปแล้วห้าคำถามจริงหรือไม่มีใครตอบถูกครบบ้าง